อ้าวสวัสดี ต่อเรามาต่อที่ไหนเอวินบอก บึงฉวากใช่ไหม ใช่ไหมใช่บึงฉวากไหมไหนบึงฉวากบอก ไหนบึงฉวากตรงไหน เรียกแม่
อ่าตอนนี้เราก็ถึงบึงฉวากแล้วนะคะ สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเล ไป น้องเอวินจะพาเราไปแล้ว ตามน้องเอวินไปดูปลากันเลยดีกว่า มาเข้ามาถึงแล้ว โอ้ยเข้ามาถึงเราก็มาเจอปลาเลย โอ้ยปลาอะไรเนี่ยมันบี ทำไมมันว่ายวนว่ายวนอย่างนี้ครับ
อันนี้ครับแม่อันนี้ ปลาริ้วลมหรือปลาจะละเม็ดทองครับ
โอ้นี่คือป้ลาริ้วลม
โอ เนี่ยดูความสูงครับเนี่ยเอวินชี้ให้ดูความสูงไหนความสูงไงลูก
ว้าว ดูดิ
สูงไหมวินสูงไหม
โอ้
สูง
สูงมาก ข้างในก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะคะ ไป ไปไปต่อกันเลย อ่า วิน น้องเอวินครับ ไหนน้องเอวิน
ปลาผีดำอยู่ไหนลูกนี่ปลาผีดำนี่ปลาผีดำเนี่ย
ไหนไหนไหน โอ้โห สวยมากๆเลย
โอ้
ไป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 ตามน้องเอวินไป น้องเอวินจะพาไปดูปลา นี่ปลาอะไรลูก นี่ปลาอะไร
สิงโต
โอ้โห
ปลาสิงโต ปลาสลิดหินทะเล
โอ้โห สวยมากเลย โอ้โหดูตัวนี้ดูตัวเนี้ย โอ้โห ชัดมากเลยครับ ไป ตามน้องเอวินไปดีกว่า น้องเอวินไปแล้ว ไปเลยครับ โอ้น้องเอวินจะดูปลาอะไรเนี่ย โอ้ยนี่มันปลาอะไรเนี่ย สวยจังเลย
พออุ้มไหม
เอวินนี่ตัว วินให้พ่ออุ้มสิครับลูกอะ เร็วน้องเอวินจะได้ เออ น้องเอวินจะได้มองเห็นปะ
เอาไหนปลาไหน
ปะ
ไหน
ว้าว
โอ้
ว้าว มาแล้ว โอ้ย มาชนมือแล้ว โอ้ใกล้มากๆเลย ไป ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า มาแล้วเนาะ น้องเอวินมาต่อที่ปลาฉลาม นี่ปลาฉลามเหรอ โอ้นี่ปลาฉลาม นี่ปลาฉลามนอนกัน โอ้โห โอ้ยปลาฉลามนอน ไหนไปดูตัวไหนต่อน้องเอวินไปครับไป ไป ไปตามน้องเอวินไปต่อครับ น้องเอวินกำลังขึ้นชั้นสองนะคะ เพื่อไปดูปลาต่อ โอ้ย โอ้ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ไหนนี่ปลาอะไร ปลาหมอนกแก้วเหรอ
ปลาหมอ โอ้นี่ปลาหมอนกแก้วเหรอ
ตัวใหญ่ โอ้นี่เหรอ
อะไรอะลูก
ปลาตาเหลือกอุ้ย
ว้าย
อุ้ยเหลือก
ปลาตาเหลือก ไหนดูตามันได้เหลือกไหม
เหลือกนั่นนะ
ไหนดูตาปลาดิ
ปลาปลา
ว้ายปลาตาเหลือก
ปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงินครับ
โอ้นี่ปลาน้ำเงินเหรอครับ อุ้ย
ปลาเนื้ออ่อนนี่ปลาเนื้ออ่อนชูชีปลาเนื้ออ่อน
ฮะ นี่เหรอปลาเนื้ออ่อน ชูชีปลาเนื้ออ่อน
ปลากดหางแดงอเมซอน
อุ้ยไหนไหนไหน
ร้ายมากเลยตัวนั้นวินเนี่ย กลัวไหม
ปลากด
โอ้หมาเอาให้มันกัดมือวินไปเลยเฮ้ย
โอ้ เอาวินจับเลยจับเลยจับปลาเลยจับปลาเลย
เออมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ ย
ปลาจระเข้เอาไปไหนอ่ะ โอ้ นี่ครับแม่นี่ปลาจระเข้ครับ
โอ้ยเหมือนจระเข้เลย
เอามือให้กินไปเลย
โอ้ยโอ้ยดูดิดูดิมันจะกัดวินแล้ว
เฮ้ยมันกัดนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะกัดน้องเอวินแล้วนี่คือปลาจระเข้เหมือนมาก
ปลาจระเข้
เหมือนปลาจระเข้เลยครับ โอ้ตรงนี้เป็นปะการังนะคะ
โอ้ยโอ้ยนี่นะ
โอ
นี่ดูกับ้พ่อเนี่ยนั่งดูกับพ่อนี่ก็เห็น
ดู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  อ่าเอ้ยพ่อนั่งดูเลยนะครับมาแล้ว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 
โอ้ยหาว่าโอ้
โอ้โห
โอ้บุ๋มเลย
บุ๋ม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 โอ้โห
โอ้โหบุ๋ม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 โอ้เก่งเก่งเก่ง
เหมือนอยู่ใต้ทะเลลึกเล
ชอบไหม
ย ว้าวสุดยอดเลย
โอ้ปลา กี่ตัวนับให้พ่อดูได้กี่ตัวเนี่ยพอรู้กันครับแม่
ว้าว
โอ้ยมาแล้วว่ายมาหาวินแล้วเนี่ย เรียกมาหาพ่อเร็ว เรียกมามา
ไปแล้วเราจะเข้าอุโมงค์ปลาแล้ว ว้าว
ตอนนี้วินอยู่ในอุโมงค์ครับมาอ้อมอุ้มอุโมงค์นี่พอ
ว้าว
ให้ผู้ปกครอง อุ้ยกลัวไหมเนี่ย
ตอนนี้เราถึงบันได
อุ้ยกลัวไหมเนี่ย
บันไดเลื่อนโอ้โหอยู่ในอุโมงค์โห
ไหนหาโทโทให้แม่ดิ
โห
โทโทไปไหน ข้างบนเหรอ้
โอ ยดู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 ทุกคน
นู่นโทโทอยู่นู่นแม่โทโทอยู่นู่นครับ
เฮ้ ยมี
โทษเถอะ
ว้าวพี่เต่าด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยน้องเอวินตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์นะ
ใช่ครับ วินชอบไหม
โอ้ไปเลย
ชอบไหมลูกชอบไหมไปเลี้ยงบ้าไหมเอาป่ะ
น้องเอวินนี่มันตัวอะไร
เอาไปเหรอ
ดูดิ อ้วนมากเลย ไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลย โอ้โห
โอ้ยว่ายอยู่บนหัวเอวินทำไมเนี่ยเอวิน
ว้า
ตกมาแล้วเร็วเร็วเร็วหัวแล้ว
ว
ได้ยินเสียงน้ำไหมลูก
โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำด้วย เอ้ย โห
อ๋อนี่ปลาหมอทะเลครับแม่เนี่ยตัวใหญ่ครับ
ปุ๊บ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 เหมือนเราอยู่ในน้ำเลย
เนี่ยครับแม่ปลาหมอทะเลครับ
ไหนไหนไหน
นี่ไงป้ายชื่อบอกครับ
อ๋อ ปลาหมอทะเล
ทะเล วินเกาะเขาแน่นๆนะ ปลามันจะเอาวินไปเลยนะโอ้ย วินดูสิ
ว้า ว
โอ้อะไรเนี่ย ปลา
โอ้โห ปลา
ไอ้นี่
ไอ้นี่ที่ไหนละลูกปลา
วินจะเอาเหรอเอากลับบ้านเหรอตามวินมาเลย
โอ้โห
ตามวินมาทำไมเนี่ย
หายวินจับเร็ว วินจับเร็วลูกเร็ว
แต่ไม่ใช่
วินจับปลาหน่อย มับเว
เฮ้ยตามวินมาทำไมเนี่ยพ่อปลาตามวินมา
โอ้โห โอ้ยโหยนี่มันเรือเก่าแก่มากเลย
วินวินจับตัวนี้วินวินเร็ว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 โอ้ตาย
อือหือ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้
นี่โอ้โหเป็นฝูงเลยครับแม่นี่ไงเป็นฝูงเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ สวยมาก
นะ
โอ้โห
นี่ สีขาวครับแม่ปลาอะไรก็ไม่รู้
โหแล้ว อยู่ในอุโมงค์ปลา
เข้าไหม
ผมมาแล้ว นี่เป็นอุโมงค์ไฟนะครับ มาแล้ว น้อง มาแล้ว มีอุโมงค์ไฟด้วย น้องเอวิน พอเริ่มตามน้องเอวินไม่ทันแล้วนะครับ โอ้น้องเอวินวิ่งแล้ว อ๋อ โอ้โหเจอเพื่อนเจอเพื่อนนะ อ่ะ อ๋อ อ้าวน้องเอวินดูดิดูดิ น้องเอวินไหนดูดิพี่บอกไหนมีปลาไหนลูกปะ เอวินนะนั้นไม่ใช่ครับลูก ไปดิไป ไป ไปขึ้นไปนั่งกับพ่อไป โอ้โหในนี้เย็นสบายมากเลย ฮาย ที่นี่คือเมืองบาดาล โอ้โหมีปลาฉลามโอ้ ปลาฉลามมาแล้วดูดิ วินดู โอ้ยปลาฉลา ม โอ้ ว้าว ว้าวมาแล้วมาแล้วไป จับจับหน่อยให้น้องเอวินจับหน่อย น้องเอวินตื่นเต้นมากเลยน้องเอวินตื่นเต้นมากเลย ไหนเต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้ว บีชัก ไม่เอาเลย โอ้นี่เรามาดูปลาฉลามนี่แค่หางนะคะนี่แค่หางนะ ป๊า ดนอนสบายมากนี่คือตัวจริงนะคะ กำลังหายใจอยู่เลย โอ้ยมันกำลังหายใจอยู่ตรงนี้เลย ใช่เราไปตามน้องเอวินกันดีกว่า น้องเอวินไปไหนแล้วเนี่ย เออเจอแต่เพื่อนน้องเอวินน้องเอวินไปไหนละ เอ๊น้องเอวินไปไหนนะ เอ๊ หายไปไหนนะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะจ๊ะเอ ป้องน้องเอวินค่ะ
น้องเล่นซ่อนแอบ
โอ้ยน้องเอวินเจอเพื่อนไหนน้องเอวินเจอเพื่อนตรงไหนครับลูก แอบกันเหรอ ไปน้องเอวินไปหาพ่อเร็วครับลูกไป ไปเร็วไปเดี๋ยวเพื่อนกลับแล้วเนี่ย
ไปเลย เอ๊ะไปเลย